สวัสดีครับ พบกับรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านนะครับ วันนี้มาดูวัวซื้อมาใหม่ว่ะ
ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่
ตัวนี้ซื้อมาโดนหรือเปล่านี่
ซื้อมาอาทิตย์หนึ่งนี่
บ่เท่าไรนี่
20,000
20,000ถ้วนเลยบ่
20,000ถ้วน
ตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวเมียตัวเมีย
โอ้ตัวงัวแม่ให้ว่าราคามันดีดช่วงนี้
มันแพงอยู่แต่ว่างัวเขาขายออกไปมันเหลือตัวเดียวก็เลยวนเอาใส่ข้าวล่มเอา
โอ้ใส่อารมณ์โอ้มีเทคนิคนะครับ
มีอารมณ์ด้วย
โอ้20,000นี่นะครับ วัว 20,000
ตัวเมีย
ปกติจังเมินอ่ะ
มันเป็น ปกติเขาห้องมือ27,000นี่ต่อได้
ปกติ27,000ลดโอ้เทคนิคคารมดีแห้งแสดงว่ามีของดีเดี๋ยวนี้
ของดีของดี
<laughs> โอ้ นี่นะครับ บ้านโพชัยนะครับอามีทั้งหมด5โต้เนาะ
โตหา
5ตัวนะครับนู่นอยู่ในคอกนู่นนะ โอ้ซื้อมาเสริมมาบ่ตัวนี้
ตัวนี้ซื้อมาเสริม
อันนี้สีเลี้ยงเสียงสีเลี้ยงรถมาใดนี่
คิดว่าสิเลี้ยงให้มันได้ราคากับปล่อยเอื้อน
โอ้ลงทุนระยะสั้นครับนี่การลงทุนระยะสั้น
ซื้อมาไว้ครับผู้ใดสนใจนะ
โอ้ใครสนใจ
สนใจ
จะขาย
แต่ว่าตอนนี้พันอยากขายเนาะ
บ่ให้มันได้อีกจักสองสาม
มันอ้วน
ตัวนี้ราคาล่าสุดประมาณจักหมื่นล่าสุด20,000นี่ไหมที่ซื้อมานี่
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์นี้อาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ก็ประมาณนี้กลางเดือนสิงหานะครับตอนนี้ประมาณวันที่5ที่6นะครับซื้อมาต้นเดือน ซื้อมาราคาวัวล่าสุดก็อยู่ที่20,000ตัวนี้เฉพาะตัวเมียตัวนี้ ดูฝั่งนี้กันบ้างครับนี่
อู้ตัวใหญ่ค่ะเนาะ
ตัวนี้ก็ซื้อมาคุ้นเบิดบ่นี่หรือจังไง
ตัวนี้ซื้อมาวิกาย 17,000มันปีนี้มันบ่ได้แล้วนี่ครับ ยันสีพอดี
โอ้ลงทุนระยะสั้น
เอามันต้นมันต้น
มันเด้อ <laughs> อันนี้ลงทุน17,000ว่ะปีที่แล้วนะครับลงทุนแค่17,000ตอนเนี้ยราคาดีดไปถึงประมาณ
ประมาณยันสีอยู่ไปสี
ประมาณ 40,000นะครับงัวสาวเลยมันตัวนี้
ตัวสาว
เป็นวัวสาวนะครับ หากใครจะซื้อไปเลี้ยงเนาะ
นั่นตัวนั้นซื้อ23
23,000เฮ้ยเหรียญเต็งงัวแม่
มาเลยได้ดิ
โอ้
นี่ ว่าซื้อมาถือดีๆบ่23,000
นี่23,000
พี่ไก่มันถือดิ
ปีใกล้ถือวันนี้ปีนี้ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ราคาตอนนี้
วันนี้เขาให้55,000
โอ้โหเพื่อง
มันทอง
ราคาเกินครึ่งนะครับนี่ปีซื้อมา20,000ตอนนี้ให้55,000ละ23,000ตอนซื้อแต่ตอนขายตอนนี้ราคาขายเนี่ย20,000 55,000
พอมันท้อง
55,000นะครับมันว่ามันมีท้องด้วย เป็นแสนแล้วนี่เกือบแสนแล้วครับเฉพาะ2ตัว
ตัวแสน
ก็ซื้อมาเสริมเรื่อยๆนะครับนี่อาชีพเลี้ยงวัวนะครับก็
ขายไปน้ำปล่อยไปน้ำ
ขายไปด้วยแล้วก็มีเงินหมุนเวียนในครอบครัว นี่ โอ้มีแต่ตัวกำลังงามๆเนาะ กำลังแบบว่ามั่วอันนี้พันธุ์หนึ่งเขิน
มันติดบะมันมันเป็นลูก ติดบะมันอยู่มันถึงบ่เต็มร้อย
โอ้บ้ามันผสมหน่อยนึ
บะมันผสม
งบ้ามันแดง
มันแดง
ผสมนิดนึง โอ้ทั้งหมด5ตัว1 2 3 4นี่ก็แม่5นี่ก็แม่ลูกมันบ่
แม่ไม่รู้
นี่ก็เลี้ยงสาวกันบ่ตัวนี้
ตัวนี้แม่เดิมมันแม่ซื้อมาจากบ้านรถสายนั่นล่ะ
โอ้ตัวนี้เริ่มต้นจากการเลี้ยงวัวคือตัวนี้
ตัวนี้
อ๋อซื้อมาจากบ้านโนนสาย ก็มาเลี้ยงตั้งแต่แม่แรกก็ออกแม่ไอ้แผ่ลูกมาหนึ่งลูกหนึ่งบ่นี่
ได้ลูก ต้นที่สามมันอยู่ในท้องต้นที่สี่ในท้องมันมาแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ลูกแต่ว่าอันตอนซื้อมาน่ะแม่ลูกติดมันบ่
บ่แม่สาว
โอ้แม่สาวแต่ว่าตอนนี้
ลูกตัวที่สี่ในท้อง
ลูกตัวที่สี่ในท้องแล้วได้ลูกไปแล้ว2 3ตัว
อืม
จากปีนี่เลี้ยงลูกแม่นี่
มันก็ปีละตัว
โอ้ปีละตัวนะครับนี่ก็แสดงว่า3
อืม
ปี
อืม
4 ปีนี่
อืม
นี่นะครับบัว นี่ก็เอิ้นพันธุ์อย่างตัวนี้
ตัวนี้มันไทยบ้านไทยบ้านแต่มันแดง
พัน โอ้พันธุ์ไทยบ้านแต่ว่าแดงอันนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆโอ้หมุนเวียนไปเรื่อยๆเนี่ยหาหญ้าผู้เดียวเลี้ยงผู้เดียวเลยเบิดเลยบ่นี่
เลี้ยงผู้เดียวหาผู้เดียวเนี่ย
โอ้นี่นะครับอาชีพเลี้ยงวัวนี่ก็แสนกว่าบาทเนาะ
อืม
มันใกล้แสนบ่นี่ ใกล้แสน
ไม่ได้แสนกว่าอยู่แล้วครับ
แสนกว่าบาทนะครับทั้ง5ตัวนี้ นี่นะครับราคาวัววันนี้ก็มาเช็ค กับคนเลี้ยงนะครับผมยังไม่ได้เข้าตลาดนะครับแต่ว่ามาดู เป็นความรู้นะครับสำหรับ รายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านสำหรับ อาชีพเลี้ยงวัว แต่ว่าวิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายเนาะเขื่อนเนาะ
เลี้ยงง่าย
หาหญ้าหาเฟื่อง การเลี้ยงวัว แบบบ้านๆเอาแบบบ้านเนี่ยแบบนี้เนาะบ่ได้ถือว่าเป็นธุรกิจใหญ่เนาะ
อืม บ่ ไปบ้านธรรมชาติ
เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติ
บ่มีหัวหารเรื่องธรรมชาติ
เลี้ยงกินหญ้ากินฟางแบบธรรมชาติมา
ปีมันบ่ถือบ่ขึ้นได้งัว
ตัวนี้17,000เนาะ
เออ17,000อยู่นี่สิไปตลาดนั้นนี่ย่างบ่ได้38 เออย่างบ่ได้เลย38ยัน4คันช่องนี่4ขึ้น
38,000
นี่
โอ้
สีจะป้าตัวนั้น23,000
แสดงว่าส่วนต่างนี่ปีละ20,000ได้เลย
อืม
เนาะสมมติเราซื้อมา30,000เขาขายได้15,000 50,000กว่าเลย
พี่นั่นซื้อมาตัวละ12,000ขายได้25,000
ก็แล้วแต่ราคามันเหมือนกันเนาะ
เออมันแล้วแต่ราคาซื้องัวแม่มาเหมือนถอดเขาถอดขายซื้อ12,000มาขายได้25,000
โอ้ แล้วการซื้อกับไปซื้อในตลาดวันจุนี้
ซื้อในตลาดตัวเดียว
โอ้ก็เข้าตลาดในที่สุดแล้วเนาะบ้านสวนฝ้ายนี่บ่
ตลาด ปล่อยบัตรสุดท้าย
โอ้บ้านสวนฝ้ายนี่ครับ
ตัวนี้มันขายไปหกตัว มันขายไปหกตัวแล้วมันเหลืออยู่ตัวเดียว
อืม
มันเป็นลูกมันก็เอาไว้มันก็สิขายได้อยู่ดอก20,000กว่าๆมันขี้คร้านรอขายก็ขายมัน
เขาบ่ขาดทุนตัว
บอกเพราะก็ได้ก็ไล่ตัวอื่นล่ะ
อืมดีเนาะ
ตัวนี้มันก็บ่ขาดเด้
อืม
มันก็ซื้อมาหมื่นไปปลายนี่ล่ะ
โอ้ราคาดีแท้เนาะตลาดเนาะ
อืม
โอ้ราคาที่ตลาดดีมากแต่ว่า
เขาสิ
ก็คือนี่คือสัมภาษณ์คนเลี้ยงวัวจริงๆแล้วก็รู้ตลาดจริง นะครับอืม
เพราะว่า เบิ่งทรงมันหนังมันดีคันพี่หนามันใหญ่มันหยังมันก็สิมีราคา
อืม
ของเขาเบิ่งหนังในงัว
หนังบ่เบิ่งเป็นแบบใดมัน
คัน หนังย่นหนังหนา
โอ้มันสิใหญ่ขึ้นอีกอยู่โอ้นี่ครับเทคนิค
เออ มันเป็นงัวน้อยเลยดิ
โอ้วัวหน่อย
พี่นาแต่สิเบิ่งได้บ่ว่าสิซ้ำบ่
ใหญ่ขึ้นเลยโอ้
เออ มันเป็นงัวน้อย
โอ้เลี้ยงดีอยู่อ้วนตันจุลูบ่ทุกโตอยู่นี่นี่บ่ทันได้กินหญ้าในยามเช้าเนาะ
กินแล้วไปสุดหนึ่งล่ะ
คือบ่ทันได้กินเต็มที่
เออ
อืม
ให้ไปละสุดหนึ่ง
ให้ไปละชุดหนึ่ง
เที่ยงก็สุดหนึ่งบัดบ่ายอัดเต็มที่ที่บ่ทันได้ไปเอาอยู่
อืม ครับ คันขายก็คือเอาไปตลาดหรือว่าเขาพอแต่บอกข่าวสิเขาก็มาเลย
บ่ ในห้อยแถวนี้เขาสิบ่มึงเอาเองคันเฮาเจ้าขายจังซี่
โอ้ครับ บ่อึดเลยในหอยเนาะ นะครับ
ในห้อยก็สิเจ้ามาถามเองดอกเขาบอกเขา
อืม
เขามักราคาตั้งเอา
ต่างเอา
คันพอใจก็ปล่อยบ่พอใจก็เอาไว้ก่อน <laughs> บ่ต้องไปใจฮ้อนกับในห้อย
โอ้ตลาด บ่ต้องไปใจหอนแต่เฮาก็บ่ฮู้ราคามาตายตัวดอกเนาะ
บ่
แล้วแต่ช่วงระยะเวลาของมัน
แต่ว่าช่วงนี้งัวมันดีดแน่อยู่
ครับช่วงนี้ก็งัวดีดี
งัวราคานี่มีแต่ขึ้น3-4เบิด
แม่น
พี่กายนี่หมื่นกว่าบาทหมื่นไปปลาย 2
รุ่นนี้นี่บ่หมื่นกว่าบาทโอ้
หมื่นไปปลายแล้วก็20,000ต้นๆเท่านั้นเด้
โหปีนี้ขึ้น3เบิดเลย
ขึ้น 3กว่าฮอด4คันส่งโครงสร้างดีหนังหนานี่มีแต่4ขึ้น5
มันดีดเกือบเท่าตัวหนึ่ง โอ้ในระยะเวลาปีกว่านี่ มันคือคักขึ้นแน่แต่ปีนี้
ปีเดียวพี่กายยังซื้อ ถือ
อืม
แต่เขาก็แต่งัวพี่กายมันสิงัวเถือกมันแลนพี่นี่งัวแม่แลน
โอ้ปีนี้ว่าแม่สงสัยสิหวังผลระยะยาวบ่
มันกลับกันดิ
เออ
มันกลับกันนะ
ผู้เลี้ยงครับ
มันสิเป็นเงินโควิดก็บ่ฮู้แล้วเขาจ่าย
เออ
ไม่ก็คนมีกำลังซื้อมันก็ดี
โอ้แล้วพอมีเงินเม็ดเงินมาหมุนแล้วก็มาผัน มาลงตลาด
มันดีดแห้งคือสีดีดแห้งคือหมวดสีแดง
โอ้
สีจำปานี่มันบ่ปานใดดิ
อืม
นี่สีแดงรุ่นนี้มีแต่นี่สิ3ขึ้นเลย
แดงผสมนี่น้อยๆนี่บ่
บ่แล้วแดงจังซี่
แดงล้วนเลยโอ้แดงเลย
มีแต่ 3ขึ้น
นี่รุ่นนี้มีแต่สามขึ้นเบิดโอ้
ย่างบ่ได้38 35 36
อืม อืม วันนี้ความยากของการเลี้ยงวัวมันเป็นยังไงความยากของการเลี้ยงวัวครับ
มันก็บ่ถือว่ายากมันนี่ก็ เฮาก็ไปเกี่ยวหญ้ามันก็บ่ได้ยากเลยล่ะ
อืมเอาเวลาที่ว่าว่างจากการทำนา
ว่างเฮาก็ไปเกี่ยวเฮาก็ค่อยมาให้มันกินมันก็บ่ยากก็ผูกไว้มันก็อยู่
อืม อืม ก็ถือว่าบ่มีความยากแต่ว่ายากเรื่องการดูแลแล้วก็เวลาที่ไปไสมาไสบ่ได้เนาะ
บ่ มันสิไป บ่มี ไปไสยากว่าง่ายๆมันบ่มีคนเบิ่งให้
แต่ว่าแต่ว่าถามว่าเลี้ยงลำบากบ่บ่ลำบากแต่ว่าแค่ว่าบ่มีเวลาไปหันมานี่เนาะนี่นะครับ
บ่ เมื่อยก็เซาแล้วเนาะมันเกี่ยวหญ้า
แล้วมันบ่สบายดูบ่งัว
บ่
บ่
มันก็สิมีแหน่ไข้เฮาก็ฉีดยาคันมันส่วนมากเฮาก็บ่ถือฝนมันก็บ่ถือแดดมันก็บ่เป็นหยังดอก
อืมเอิ้นหมออิหยังมารักษาจั่งซี้บ่
มันมียาหมอประจำหมู่บ้านเขาอยู่
โอ้ครับนี่นะครับ
ไข้ก็ฉีดยาก็เซา
ครับ
ดีก็สิเอาไว้มันก็บ่ถือว่าราคาบ่แพงมันก็สีจำปามันก็ให้ลูกแดงคือกัน
เออ
บ่งัวนี่มันแพงก็จริงแต่ว่ามันขายบ่ได้มันก็ต้องปล่อยมันสิเอาไว้หลายมันก็บ่ได้
อืม อืมมันเป็นภาระเด้เนาะ
มันเป็นภาระมันคือกันมัน
ต้องเลี้ยงเนาะ
อืม
บัดนี้สีมันก็เป็นสีมันก็บ่แม่นเด่นปานใดมัน
สีบ่แม่นสีตลาดอืม
บ่แม่น คันสิไปดึงไว้มันก็สิเสียเวลามันก็ต้องปล่อย
สีบ่
อืม
สีตลาดนี่สี
สีแดง
แดงตอนนี้กำลังฮิตแดง
สีแดง
แดงผสมนั่นแหละแดงแบบว่าแดงบราห์มันผสม
นี่
แบบนั้นน่ะเนาะ
แค่นั้นแหละ
ก็เป็นคันแดงนี่อยู่ใน 40,000นี่
โอ้
อืม
ซะแม่ซะนี่เด้
อืม
พองัวตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยปีหน้ามามึงสิบ่เป็น
ตัว อ๋อมีตัวผู้ตัวเดียวนะครับนอกนั้นมีแต่ตัวเมียหมดปีนี้ฮิตตัวเมียนะครับวัว วันนี้เบิ่งจังไดประสบการณ์บ่เบิ่งประสบการณ์การเลี้ยงนี่บ่
ประสบการณ์แล้วก็ดูคลิปคือกันก็เขาก็สิบอกมาการซื้องัว
โอ้เขาก็เบิ่งคลิปคือกัน
ก็เบิ่งว่าให้คันซื้อหนังหนาๆไว้บ่ผิด
อืม
เพราะว่าคัน มันให้ลูกมันก็ต้องหนังหนาคือแม่มัน
อื
พอมันหนังหนามันพอต้องสมใหญ่อยู่แล้ว
ม อืม
แม่มันมีเนื้อมีหนังมันก็ใหญ่เองมัน
กระเบิงพันธุ์มันเนาะ
เออเบิ่งพันธุ์เบิ่งหยัง
อืม ทุนน้อยก็ต้องเล่นตามทุน ถ้าเขาอยากเลี้ยงทุนหลายขึ้นก็ค่อย
ก็ต้องให้มันมี ได้ราคาบ่ได้ปล่อยไปเฮาก็เบิ่งเอา
พอคันมันจะค่อยขยายขึ้นไปเรื่อยๆจะค่อยพัฒนาลงทุนเพิ่มไปเรื่อยๆ
ค่อยขยายค่อย
ครับนี่คือแบบทุนน้อยทุนน้อยก็อย่างขั้นต่ำก็แสนกว่าบาทนะครับ ค่อยๆจับไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนา ถ้าเกิดว่าทุนเยอะ ตัวหนึ่งก็เป็นแสนแล้วเนาะ นี่แต่ตัวนี้เราเล่น
แม่ลูกมีแต่แสนขึ้นเฮ็ด
เอาตัวงามเลยนะ
แต่ว่าผมว่ารุ่นนี้ได้มันขายง่ายดี
ตัวนี้มันขายง่ายรุ่นกลางๆนี่ราคามัน
ซื้อง่ายขายคล่อง
มาตรฐานมันก็บ่ถือว่าแพงบ่ถูก
ครับเห็นพ่อค้าไทยบ้านเพิ่นมากันนะจับไปง่ายๆนะ
มันขายง่ายเขาไป
มันก็บ่หนักเนาะคนซื้อคนขายบ่หนักแฮงตัวนี้เขาเอิ้นตลาดระดับใดนี่คันแม่นเฮาก็เล่นงัวซ้ำนี่
บ่หนักบ่ ตัวนี้เขาเล่นงัวสายกลางบ่ต้องเล่นงัวโครงสร้างใหญ่
โอ้เล่นวัวสายกลางบ่ถือว่าล่างเลยเนาะก็
ใช่ค่ะ <laughs>
ตัวงัวไทยอยู่กลางๆถือว่าบ่แม่นน้อยแท้
อยู่ระดับกลาง อืม อืม
ก็บ่แม่นงัวโครงสร้างใหญ่
อืม
แต่อยู่บ้านเพิ่นก็เล่นหมวดตัวใหญ่กันอยู่
ทุนหลายเนาะเพิ่นทุนหลาย
ลงทุนหลายแต่หญ้าบ่ถึงหัวอาหารบ่ถึงจอยคือจังได๋
เออ
แต่ตัวนี้ปลูกจังได๋ก็กินดอกนี่บ่จอย
ปานนี้วาสนาดีนำได้เจองัวอันกินหญ้าง่ายเลี้ยงง่ายบ่เป็นปัญหากับคนเลี้ยงนำ
บ่เป็น
อืม
โอ้นี่วาสนา
เฟื่องกินจนแป้นนี่ว่าไปสั่งเฟื่องเขาอีก20ก้อนนี่
โอ้ นั่น
บ่
มี
ฟัง
คันได้ไปเอา
เครื่อง
เฟื่องก่อนเท่าใดเย็นนี่
ก้อน3ก้อน100เขา4ก้อน100
โอ้ยังได้อยู่บ่บ้านเจ้าของเองกันบ่
ได้อยู่บ้านเจ้าของเองขอเจ้าพ่อใหญ่นี่
นี่ครับก็คือต้นทุนนะครับที่เลี้ยงไปแล้วก็ ค่าแห้งคะแนนนิดหน่อยเนาะแต่ค่าแห้งก็บ่เป็นหยังดอกเฮากินน้ำมัน
ค่าแห้งก็เอาลงแห้งจังซี่ดอก
ครับ
ลงทุนนิดหน่อย
ลงทุนนิดหน่อยกับพวกเฟื่องที่มันขาดช่วงนี้ล่ะเดี๋ยวจักหน่อยเกี่ยวข้าวก็ อีกซื้อ 2-3 เดือนเนาะก็ได้อันนี้สบายคือเก่าล่ะไปผูกในกันหน้ากันหยังไป ปกติคันแม่นาแรงแล้วออกบ่
หน้าแรงก็ออกข้างหน้าแหละ ลามไป
ช่วงนี้ก็เอาไว้หน้าคอกนะครับ ได้รู้ราคาแล้วก็ได้เห็น วิธีการเลี้ยงวัว ในรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับออนทัวร์รอบรั้วบ้านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ